ถัดไปยังอยู่ที่การแยกตัวประกอบโดยที่ให้นักเรียนสังเกตอยู่ดี ตัวนี้ สังเกตว่ามันต่างจาก วิดีโอก่อนหน้าตรงที่ มันมีเลขข้างหน้าตัว x ซึ่งเราได้ฝึกทำมาบ้างแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูข้อแรกคือข้อที่ ยี่สิบเก้า ข้อที่ ยี่สิบเก้า สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสอง บวกด้วย x ลบด้วย หก ตัวนี้แต่ก่อนมันมีแค่ x เฉยๆ เราก็จะดูแค่ข้างหลัง แต่ทีนี้ ข้างหน้ามันมีเลขสองมาด้วย สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสอง เราก็เลยต้องดูข้างหน้าด้วย ข้างหน้าอะไรที่แยกตัวประกอบได้สอง อันนี้ได้ง่ายมากก็คือ สอง กับ หนึ่ง ทีนี้แยกข้างหลัง แยกข้างหลังอะไรคูณกันได้หก ได้ลบหกเลย ก็จะเป็นลบสามคูณด้วยสอง หรือ สอง คูณด้วยลบสาม หรือ สาม คูณด้วยลบสอง ลบสอง คูณด้วยสาม ยังไม่หมด อันที่คูณได้หกไม่ได้มีแค่นี้ เราก็เขียนให้ครบ ก็จะมี หก หนึ่ง อ่ะ หก กับลบหนึ่ง ลบหนึ่ง กับหก ลบหก กับหนึ่ง หนึ่ง กับลบหก ทีนี้เราก็จะมาเลือกคู่ ตัวแรกเนี้ยครูตั้งไว้เลย สอง หนึ่ง ไม่ต้องสลับละ สอง หนึ่ง หมายความว่าข้างหน้าได้ สอง เอ็กซ์ ข้างหลังได้ x ต่อไปเราจะเลือกข้างหลัง เลือกข้างหลังถ้าเกิดว่าเลือกคู่แรก ลบสามกับสอง ตัวนี้จะได้อะไร นักเรียนก็คูณใกล้คูณใกล้ ไกลคูณไกล อ่า หนึ่งกับลบสามได้อะไร หนึ่งกับลบสามคูณกันได้ ลบสาม และไกลคูณไกลก็คือ สองกับสองคูณกันได้อะไร สองกับสองคูณกันได้เป็น สี่ ลบสามเอามาบวกสี่ได้เป็น หนึ่ง ได้พจน์กลางพอดีเลย แสดงว่าเราเลือกถูกคู่แล้ว บังเอิญมากเลย เราก็เติมได้เลยว่าเราเลือก ลบสามกับ สอง ถ้าเกิดว่ามันไม่ถูกคู่นักเรียนก็ต้องเลื่อนไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวดูตัวอย่างถัดไปอาจจะไม่ถูกคู่ก็ได้ เพราะว่าอันนี้ครูไม่ได้เตรียมมาว่าอันแรกมันจะถูกนะ ข้อที่ สามสิบ พจน์หน้ายังคงเป็นเลขสอง สอง เอ็กซ์ กำลังสอง แสดงว่าเราก็แยกได้เหมือนเดิมนะ สอง หนึ่ง คราวนี้พจน์หลัง อะไรคูณกันได้ลบหนึ่ง ง่ายๆเลยจำนวนเต็มคูณกันได้ลบหนึ่ง ก็ลบหนึ่งกับหนึ่ง และเผื่อไว้ถ้ามันไม่ใช่อีกตัวหนึ่งก็ต้องเป็นหนึ่งกับลบหนึ่ง ทีนี้เราก็มาจับคู่ ตัวนี้พจน์หน้าคือ สอง เอ็กซ์ กับ x พจน์หลังถ้าเกิดว่า เราเลือก ลบหนึ่งกับหนึ่ง ก็มาคู่กับพจน์หน้า จับคู่คูณดูหน้าใกล้คูณใกล้ หนึ่งคูณลบหนึ่งได้เป็น ลบหนึ่ง ไกลคูณไกลได้เป็น สองคูณหนึ่งได้ สอง พอมาบวกกันมันจะได้เลขหนึ่ง พจน์กลางของเราลบหนึ่ง แสดงว่าจับคู่ตัวนี้ไม่ถูก ได้หนึ่งนี่ไม่ใช่ ดังนั้นเปลี่ยนคู่ใหม่ เนื่องจากเราต้อง ถ้าลบมันจะยากเนาะก็จะเขียนใหม่สอง หนึ่งคู่กับหนึ่งกับลบหนึ่งคู่ที่สองเลือกคู่นี้ ก็ใกล้คูณใกล้ไกลคูณไกลเหมือนเดิม หนึ่งคูณหนึ่ง หนึ่ง สองคูณลบหนึ่งได้ลบสองพอมาบวกกันได้เป็นลบหนึ่งพอดี ได้พจน์กลางดังนั้นคู่ที่ใช่คือหนึ่งลบหนึ่ง ก็เติมไปบวกด้วยหนึ่ง ลบด้วยหนึ่ง และข้อนี้ก็เพิ่มระดับความยากเข้ามาตรงที่ข้างหน้ามันเป็นเลขแปด แปดนี่มีหลายเลขคูณกันหลักๆคือสี่ หนึ่ง และอีกคู่หนึ่งคือ ไอ้สี่ สองสิอีกคู่หนึ่งคือแปด หนึ่ง ประมาณนี้ ซึ่งเราจะไม่สลับเราจะไม่เขียนลบสี่ลบสองลบแปดลบหนึ่งนะคะเพราะว่าส่วนมากข้างหน้าเนี่ยไม่นิยมติดลบ เราก็จะมาดูที่ข้างหลังอะไรบ้างที่คูณกันได้ลบสามคูณกันได้ลบสามอ่ะข้างหลังเบาให้เพราะว่าคูณกันได้สามเฉยๆมีแค่เลขสาม หนึ่งเราต้องการลบสามก็เติมติดลบให้สักตัวใดตัวหนึ่งสามกับลบหนึ่งทีนี้ก็สลับให้มันครบลบหนึ่งกับสามถัดไปเติมตัวลบให้เลขสามลบสามกับหนึ่ง หนึ่งกับลบสาม จับคู่พิจารณาทีละคู่ครูก็จะเลือกคู่แรกเป็นสี่ สอง แล้วก็กับสามลบหนึ่ง สี่กับสอง สามกับลบหนึ่งเดี๋ยวมาทดข้างนอกสี่ สอง สามลบหนึ่ง ใกล้คูณใกล้ไกลคูณไกลสองคูณสามได้หก สี่คูณลบหนึ่งได้ลบสี่บวกกันได้สอง ไม่ตรงกับพจน์กลางพจน์กลางของเราเป็นลบสอง แสดงว่านักเรียนสังเกตได้จากตรงนี้เลยถ้าเกิดว่าเราสลับติดลบมาที่เลขสามล่ะ โดยที่เลขหนึ่งตัวนี้ไม่ต้องติดลบแล้วมันจะได้ลบสองพอดีไหม ทดสอบดูโดยการจับคู่คูณเหมือนเดิมสองคูณลบสามได้ลบหก สี่อ่ะหนึ่งตัวนี้ไม่มีลบละสี่คูณหนึ่งได้เป็นสี่พอมาบวกกันได้ลบสองได้พจน์กลางพอดีดังนั้นคู่ที่ใช่คือคู่นี้ สี่ สอง กับสาม หนึ่ง เราก็เอาไปเติมได้เลยเป็น สี่ เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ คู่กับลบสาม บวกด้วยหนึ่ง อันนี้คือคำตอบของเราในข้อที่สามสิบเอ็ดแยกตัวประกอบได้ตัวนี้นะคะ ก็จะเขียนคนละที่นิดนึงที่จริงต้องไปเขียนเท่ากับต่อตัวนี้แล้วก็เติม ข้อที่สามสิบสองก็ยังไม่โหดร้ายอะไรมากเพราะว่าข้างหน้าที่เป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเวลาแยกตัวประกอบได้แค่สองคู่แน่นอนคือ คู่แรกห้า ห้าคู่ที่สอง ยี่สิบห้ากับหนึ่ง ส่วนข้างหลังอะไรคูณกันได้สองก็มีสอง หนึ่ง ดังนั้นเราก็สลับนิดนึงหนึ่ง สองได้ไหมและสังเกตว่าพจน์กลางของเราเป็นบวกไม่มีทางที่จะติดลบดังนั้นนักเรียนไม่ต้องไปทดสอบเคสลบลบสองลบหนึ่งแบบนี้ไม่ต้องนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเอาเคสลบมาพจน์กลางมันจะได้ศูนย์เอ้ยมันจะได้ติดลบ ซึ่งเราไม่มีพจน์กลางที่เป็นติดลบในข้อนี้พจน์กลางของเราเป็นสิบห้าซึ่งเป็นบวกดังนั้นเลือกเฉพาะเคสบวก เราก็มาพิจารณาทีละคู่เหมือนเดิม สมมติว่าครูเลือก ห้า กับ ห้า สอง กับ หนึ่ง ห้า ห้า สอง หนึ่ง ใกล้ใกล้ไกลไกล ก็เดี๋ยวนะ สอง หนึ่ง หนึ่ง มันใกล้กันเกินไป ก็จับคู่ ห้า สอง เป็น สิบ ห้า หนึ่ง ได้ ห้า เอามาบวกกันได้ สิบห้า พอดี แสดงว่าคู่แรกนี้ใช่ละ ก็แยกได้เลยเป็น ห้า เอ็กซ์ กับ ห้า เอ็กซ์ และเติม สอง เติม หนึ่ง เข้าไป บวกด้วย สอง บวกด้วย หนึ่ง เรียบร้อยสำหรับข้อที่ สามสิบสอง ถัดไปดูที่ข้อที่ สามสิบสาม ข้อที่ สามสิบสาม ตัวนี้ก็ไม่ใจร้ายมากก็คือเลขสี่ เลขสี่ตัวนี้ สอง สอง กับ สี่ หนึ่ง เอาแค่นี้ก็พอ ถัดไปเลขเก้า เลขเก้าตัวนี้มันมีติดลบด้วย ลบเก้า เก้าเฉยๆนี่ สามคูณสาม ก็ได้ แต่ถ้ามีติดลบเข้ามาตัวหนึ่งต้องติดลบ ก็ลบสามกับสาม สลับให้ครบ สามกับลบสาม อีกตัวหนึ่งก็คือคู่ เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ติดลบให้ครบ เก้ากับลบหนึ่ง ลบหนึ่งกับเก้า ลบเก้ากับหนึ่ง หนึ่งกับลบเก้า ทีนี้เลือกคู่ สมมติว่าครูเอาอันแรกก่อน สอง สอง กับ ลบสาม สาม ก็เอามาทดดู สอง สอง ลบสาม สาม จับคู่ สอง กับลบสาม ได้ลบหก จับคู่ถัดไป สอง กับสาม ได้หก บวกกันได้ ศูนย์ ซึ่งพจน์กลางของเรามันเป็นเลขห้า แสดงว่าเคสนี้ไม่ใช่ ก็จะเปลี่ยนคู่ เอาเป็นตัวข้างหลังเปลี่ยนก่อน เอาสามกับลบสามแทน ซึ่งนักเรียนสังเกตว่าถ้าเปลี่ยนเป็นสามกับลบสามเนี่ย เอาไปแทนปุ๊บมันจะได้เหมือนเดิม ดังนั้นครูก็เลื่อนไปเลยก็ได้ เอาเป็นเก้ากับลบหนึ่ง เก้ากับลบหนึ่งก็สอง สอง เก้าลบหนึ่ง จับคู่ เก้า สอง สิบแปด สองลบหนึ่งได้ลบสอง บวกกันได้สิบหก ไม่ใช่อีก เพราะว่าไม่ได้ห้า ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เอาตัวใหม่ ก็เอาเป็นลบหนึ่งกับเก้าได้ไหม คือถ้าเราเลือกสอง สองตัวนี้ พอข้างหลังมันสลับลบหนึ่ง เก้าตัวนี้ไม่จำเป็นต้องดูเลยนะ เราก็ไปที่ลบเก้ากับหนึ่งก็ได้ แต่ลบเก้ากับหนึ่งตัวนี้ก็ไม่จำเป็นอีกเหมือนเดิม เพราะว่าข้างหน้ามันไม่ มันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยน มันก็จะเหมือนเดิมได้ค่าเท่าๆเดิม ประมาณนั้นอาจจะเป็นการติดลบเพิ่ม ดังนั้นคู่นี้ไม่ใช่ชัวร์ เราก็เลยเปลี่ยนตัวหน้าคราวนี้ เปลี่ยนตัวหน้าให้เป็น สี่ หนึ่ง จับคู่ สี่ หนึ่ง กับ ลบสาม สาม ดูสิ ก็จะได้ สี่ หนึ่ง ลบสาม สาม ใกล้ใกล้ไกลไกล หนึ่งคูณลบสามได้ลบสาม สี่คูณสามได้สิบสอง บวกกันได้เก้า ไม่ได้พจน์กลาง เราก็เปลี่ยนคู่ถัดไป แต่ สี่ หนึ่ง ยัง ยังอยู่เหมือนเดิมนะ ครูก็จะเอา สี่ หนึ่ง มาเหมือนเดิม ถัดไป ถ้าสามกับลบสามล่ะ สามกับลบสาม หนึ่ง สามได้สาม หนึ่ง สี่ลบสามได้ลบสิบสอง บวกกันได้ลบเก้า อันนี้ก็ไม่ได้อีก สังเกตว่าเวลาเราเปลี่ยนคู่ถ้าเกิดว่าสลับแค่เครื่องหมายลบ มันก็จะเปลี่ยนค่าเฉยๆ เพราะเมื่อกี้ได้เก้า ถัดไปก็ได้ลบเก้า ไม่มีอะไรเปลี่ยนมาก ดังนั้นที่จริงถ้าวิธีที่ง่ายๆหน่อยนักเรียนก็เลื่อนไปเลยก็ได้ไม่ต้องพิจารณาเคสลบถ้าเลขนั้นไม่ไม่ใกล้เคียง เก้ากับลบหนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า สี่คูณกับลบหนึ่งได้ลบสี่พอมาบวกกันได้ห้า บวกกันได้ห้าตัวนี้อาจต้องพจน์กลางพอดีแสดงว่าคู่นี้ถูกละเราก็เลยได้คำตอบเป็น สี่ เอ็กซ์ ข้างหน้านะแล้วก็ x ข้างหลัง แล้วก็เติมบวกด้วยเก้าลบด้วยหนึ่ง ก็จะเสร็จเรียบร้อยสำหรับข้อที่สามสิบสาม สำหรับข้อที่สามสิบสี่เดี๋ยวนักเรียนลองไปเลือกคู่เองว่าจะได้เลขอะไรบ้าง